มาเบิ่งสวนเห็ดฟางอีกเด้อค่ะเพื่อนๆ อันนี้กำลังเฮ็ดหยังก่อค่ะนี่ ไม้นี่เอาไว้เฮ็ดหยังก่อนอ ไม้แบบนี้เขาเอาไว้เฮ็ดหยัง เพื่อหยัง
ปักโก่ง ปักโก่ง
ปักโก่งบ่ ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังอยู่ซั่นน่ะ
โรยปูนขาว มดมันหลายก็
โอ้
ไล่มด
แม่นอยู่เนาะ ช่วงนี้มดหลายแฮงคัก กำลังเริ่มเฮ็ด อันนี้เฮ็ดได้จักมื้อแล้ว มื้อใดออกดอก
เฮาจะเฮ็ดได้ 3 มื้อ
เฮาจะเฮ็ดได้ 3 มื้อ ช่วงนี้อากาศเย็นก็สินานเป็นดอกแน่ละเนาะ วิธีการปักโก่งค่ะ ปักโก่งเห็ดฟาง เฮ็ดเห็ดก็เฮ็ดง่ายๆ ค่ะเพื่อนๆ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็มาหาเรียนรู้เด้อค่ะ ในเกาะ ช่องแผ่นดินเกษตร บรรยากาศบ้านๆ ค่ะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนายามหัวค่ำ อากาศดี บรรยากาศดีพี่น้อง พู้นนะคะ โอ้ ทางพุ้นก็งัวควาย ไม้โก่งค่ะเพื่อนๆ นี่ไม้โก่ง ความยาวประมาณเมตรครึ่ง แม่นบ่นี่ เมตรครึ่งเนาะ ประมาณเมตรครึ่ง เฮ็ดปลายแหลมทั้งสองด้านค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็เอาไปเสียบเป็นโก่งๆ แบบนั้นค่ะ เสียบลง นี่ค่ะ อันนี้คือปักโก่งเรียบร้อยแล้วบ่ มีแต่เอาอันอิหยังก่อนล่ะ เอาผ้ายางขึ้นเลยแม่นบ่
ผ้ายางคลุมไว้คือเก่า
เออ อันนี้คือตัดใยแล้ว เฮ็ดได้ 3 มื้อแล้วค่ะเพื่อนๆ ปักโก่งขึ้นเรียบร้อย เอาผ้ายางหุ้มไว้ ทีนี้ก็เอาเฟืองกบไว้อีกเทื่อนึงค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็รอตอนเห็ดออกเลยบ่ ได้เปิดให้อากาศอีกอยู่บ่
อากาศอยู่สองป่องสามป่อง
ก็ต้องเรียนรู้เด้อค่ะเพื่อนๆ การเฮ็ดเห็ดนี่บ่แม่นว่าสิเฮ็ดง่ายๆ ต้องเรียนรู้หลายเติบค่ะ ลองผิดลองถูก สี่เทื่อห้าเทื่อพุ้นละ ส่วนสิได้ผลสำเร็จ เฮ็ดใส่ไฮ่ใส่นาไว้ค่ะ ทางพุ้นกะอันขาวๆ นั่นเป็นผ้ายางเด้อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอามาคลุมเห็ดเฟืองอยู่ค่ะ บ่ได้เอาถิ่มเด้อ ทางนั้นก็สิเป็นปุ๋ย ฮอดยามเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนามาก็บ่ต้องใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่แต่อันปุ๋ยจากการเฮ็ดเห็ดนี่ก็หลายแล้ว ข้าวงามดีปานหยัง ป้าด เห็ดยังเก็บบ่เบิดตัวนี่ ยังจักดอกนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ดอกค่ะเพื่อนๆ บ่ได้ป่นอยู่เด้อนี่ สี่ดอกเอาไปตำแจ่วก่อน